สวัสดีครับ ผมคือเบย์ริฟเฟอร์ใน เกม Condemned part ที่
Welcome to consciousness, my friend.
เจ็ดยับนะครับผม โอ้ยลุย เลย
You won't enjoy it long.
ยินดีต้อนรับที่ฟื้นมาอีกครั้ง
<sighs>
นะครับ
We were good in the beginning.
ขอให้สนุก เราเริ่มต้นกันด้วยดี
Turned out to be kind of a failure,
แต่มึงทำให้กูเจ๊ง
didn't you? Huh?
เข้าใจไหม
You still don't get it?
มึงยังไม่เข้าใจอีกเหรอ
I've been using you, Ethan Thomas.
กูหลอกใช้มึงไง กูใช้มึงไงไอ้โง่ อีธานโทมัส อืม มันยืมมือเราจริงๆด้วย
I watched you
กูดูมึง
and followed you
กูแอบสะกดรอยตามด้วย
and used you to find the serial killers you so desperately sought and then kill them.
และใช้มึง ในการหาฆาตกรต่อเนื่อง แล้วก็ฆ่ามันซะ ฮ่าฮ่าง่ายมาก
Okay. I must admit,
กูต้องยอมรับเลย
I was a bit dramatic.
กูมันดราม่าโคตร
Killed them the same way they'd killed their own victims.
กูฆ่ามันแบบเดียวกับที่มันฆ่าเหยื่อ
<laughs> A bit of fun, you know.
ของมัน
<laughs>
มันสนุกนะ เว้ย
I got good at it.
กูเจ๋งขึ้นมาเรื่อยๆ
Shame it ruined you at the Bureau.
เลยเก่งขึ้นเรื่อยๆ แต่ มึงกับกรมตำรวจของมึง
But some things are unavoidable.
มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่ะ
Of course,
ไอ้ฝ่าย
since you're no longer going to be any help,
เป็นแพะ เลย มึงก็ไม่มี
there's no reason to go on this way.
ประโยชน์กับกูแล้ว นะ อืม
How would you prefer to die?
อยากตายแบบไหนล่ะ
And I didn't like the torturer's methods much.
กูไม่อยากจะทรมานเลย
Too risky.
มันเสี่ยงเกิน
Perhaps a slit across the throat, like the roadside carver.
กรีดผ่านคอมึงเลยดีไหม
Ah, short and sweet.
นะ ง่ายง่ายสั้นๆ แต่ หวานหอม
Or maybe the bone cutter.
เฮ้ยหรือจะตัดกระดูกมึงดี
Neatly dissected the body,
ตัด
removed the internal organs, and labeled them for the police to find.
ไปทั้งตัวเลย เอาเครื่องในออกมาข้าง นอก แล้วก็ให้ตำรวจหา ดี ไหม
Oh, yes, he was one of mine, too.
อีเหี้ยมัน เอ้ยอะไรวะน่ะ
We were so close to him,
อยู่ใกล้มาแล้ว
but I got there first.
กูไปถึงก่อนเหี้ยอะไร วะ
Perhaps it would be better if you lost a
เฮ้ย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 ตัดนิ้วไอสัตว์อ้ายแม่งตัดนิ้วกูอ้ายไอสัตว์ตัดนิ้วหาพ่อมึงไอเหี้ยเหมือนเอาลาดเลยเอ้านึกว่าโดนบีบคอตายเอ้าดีดีดีรอมันรอมัน
Find and destroy it. It has caused all this madness.
เอ้ยหลุดแล้วหลุดแล้ว
Go, kill it, now!
ไปฆ่ามันเดี๋ยวนี้เอ้า Hunt down and destroy one of the responsible for the madness ตามล่าไอคนที่อยู่เบื้องหลังความบ้าคลั่งครั้งนี้ ดึงไม้ออกมา ไปไงล่ะเนี่ย ข้ามได้ไหม ข้ามไม่ได้ เอาเชี่ยไปทางไหนวะ กูงง กูงงอ้าวชิบหายแล้วไฟไหม้ กูโดนไฟไหม้ตายแน่ไอสัตว์ ทางไหนเนี่ย ทางไหนเนี่ย อ๋อโอเค โอ้ เหมือนเดิมถูกแล้ว เมื่อกี้กด E ไม่ได้นะครับ โดนตัดนิ้วอ่ะ <laughs> อีกแล้ว เกมแนวนี้แม่งโดนตัดนิ้วตลอด กูไม่มีไฟฉายนี่หว่า อ๋อ เลยต้องใช้คบเพลิงแทน เสียงกระซิบ อะไรวะอีธานโทมัสมึงเป็นของกูเสมอ you always belong to us ไม่มีซับขึ้นด้วย โอ้ชิต ตามล่าไอคนที่อยู่เบื้องหลังความบ้าคลั่งทั้งหมดที่เกิดขึ้น คือมันไม่ใช่แค่ไอ้เบือกนั่นนะครับมันยังมีอีกตัวหนึ่ง เมื่อกี้มันคลายความลับกับเราแล้วทั้งหมดเอ้ยเหี้ยอะไรวะนะอ๋อโอเคขวาขวาขวา ทางไหนวะเนี่ย นั่นไงนั่นไงเจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ยหวัดดีเพื่อน อยู่ไหนแล้ววะ นั่นมึงป่ะนั่นมึงว่าอยู่ป่ะอ่ะไปไหนแล้ววะ ไอเวน checkpoint แสดงว่ากูมาถูกนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเสียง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 อะไรเสียงอะไร อะไรพังวะอะไรพัง เฮ้ยไอเชี่ยนี้อุ้ยบล็อกไม่ได้อีกไอสัตว์ บล็อก ฟาดมึง ไอหัวรังผึ้ง ไอหัวรังผึ้งไอสัตว์ไม่มีเครื่องช็อตแล้วลำบากวะไอหัวรังผึ้ง อุ้ยเฮียบล็อกลงนะไม่โดนเว้ยเฮ้ย ควยอะไรฮะยังอีกยังอีกยังอีก บล็อกได้ล่อมัน อุ้ยเฮียไม่โดนเว้ยเฮ้ยโอ้เย่นี่นะไอสัตว์เปรี้ยวอะฮะมานี่เลย ฉีกถุงเล่ฮ่าฮ่าแม่ไม่ได้ฉีกถุงเล่มานานรู้สึกดีเฮี้ยๆนะครับ พยาบาล ชอบเสียงกินยาใช่ไหมดังป๊อกป๊อกนะครับ <laughs> เขย่าขวดกินยาเขย่าขวดแต่ก็ยังบ้าอยู่ดี ต้องไปทางไหนวะเนี่ยลองตรงไปดูดิ น่าจะใช่ทางนี้นะ ถูกปะวะ ออกนอกแมปปะเนี่ย มีใครตามมาปะไม่มีเนาะโอเค เฮ้ยนั่นไงคนคนแหมหวัดดี มาหากูหน่อยสิ วิ่งไปนู่นละ เฮ้ยตัวเฮียตัวเฮียพ่อเคนต่ำ ตามตามตาม climb over กูมาล่อมึงแล้ว มากี่คนวะ เฮ้ยเฮ้ยตัวเฮียนี่แน่ไอสัตว์โผล่มาทำไมล่วงไปเลย หมดยังวะหมดยังวะยังไม่หมด ยังไม่หมดอีกเหรอ เฮ้ยเฮียอะไรวะเฮ้ยไอสัตว์มาไงเนี่ย มาไงเนี่ยโอ้โหลุมลุมลุม อะไรเฮ้ยเฮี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 ย ไอสัตว์นี่เก๋าเก๋า เฮ้ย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 นั่นแน่ไอหัวรังผึ้ง บล็อกโอ้เฮียบล็อกก่อนไม่ได้บล็อกเร็วไปบล็อกเร็วไปนี่นะกะเวลาใหม่ไอสัตว์แลกเปล่าแลกเปล่าฮะ อันนี้หนีหนี หนีควยอะไรฮะหนีควยอะไรไอสัตว์นี่นะมึง ทำเป็นคุกเข่าไอ้แม่เย็ด เชี่ยแม่งกัดจากด้านหลังไอ้พวกนี้แม่งร้ายนะครับ โอ้ยมืดว่ะไม่มีไฟฉาย มีแต่คบเพลิง อืม โอเคไปของเราต่อเรื่อยๆ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะอะไรวะเสียงอะไรวะ เสียงใครคำรามวะ ไอสัตว์ใครมาเบ่งขี้แถวนี้ ยิ่งมืดๆอยู่ นี่ถ้าไม่มีคบเพลิงนี่มองไม่เห็นเลยเนี่ย แม่งมืดมาก ทางนี้ปะวะ อ้าวกูก็จะทำลายอย่างเดียว ไม่ใช่วะคงต้องขึ้นไปด้านบนนะ โอ้ยแถบความเหนื่อยแม่งลดอย่างไว เปลี่ยนเปลี่ยนอันใหม่อ่ะเปลี่ยนอันใหม่ไม่ได้อีกโอ้ขอบคุณมากใช้นี่แหละ นะ ลุยลุยลุย ทางนี้วะ ลองดูเซ เข้าได้วะเฮ้ย ปืนโอ้เย่ มันเยี่ยมมากเลยอ่ะ กูจะใช้ยาโอเค พอได้ปืนไรเฟิลก็จะไม่มีไฟฉายนะครับได้อย่างเสียอย่าง ไอเวนเอ้ย turn on turn power on ได้ป่ะได้ป่ะ โอเคไฟติดแล้วอู้หูดีมาก นั่นมีคนมาสองคนนะครับ เป่ากระบาลเป่ากระบาลไอสัตว์ไม่ตายอีกอึด กี่นัดวะเนี่ยสามนัด ใช้อย่างคุ้มค่าเล็งที่หัว ยิงเข้าไปไม่ตายอีกไอสัตว์บีบีกันปะเนี่ย เอ้ย เอ้ยตายครับผม โอเคหยิบคบเพลิงมา บีบีกันจะชัด ของจริงยิงเข้าหัวนัดเดียวก็หลับแล้ว อืม นี่แหละ เหี้ยอะไรเนี่ย นั่นน่ะจะหล่นทับหัวกูปะเนี่ยวิ่งไปเร็ววิ่งไปเร็ว โอเคไม่ทับไม่ทับเย่ thank you ขอบคุณที่ไม่ทับหัวกัน จะมีเอ้ยไอสัตว์อะไรวะเฮ้ยอือหือแหมเอางี้เลยนะ แหมถ้ากูมีเครื่องช็อตนะมึงไม่รอด ตามไปตามไป ตามพ่อเคนต่ำไปนะครับ มีพ่อเคนต่ำนำทางเอ้ยไอเหี้ยหัวรังผึ้งแม่งตามมาข้างหลังเว้ย ไม่ได้แดกกูหรอกโอ้โหไอสัตว์โหดโหดซะด้วยไอหัวรังผึ้งเอ้ยบล็อก ไปทำเหี้ยอะไรมาเนี่ยอุ้ยอะไรวะเอ้ยมาข้างหลังอีกแม่เย็ดแม่เย็ด ไอสัตว์บล็อกไม่ได้นี่แน่ บล็อก นี่นะมึง บล็อก ไอหัวรังผึ้ง เฮ้ยเฮ้ยเร็วไปเร็วไปโอ้ย อืมแลกวะแลกวะ เอ้ยเหี้ยจะตายแล้วจะตายแล้วโอ้ยเหี้ย โอ้ยเกือบน็อกเกือบน็อกไอสัตว์อีกนิดเดียวตายยายาด่วนยาด่วนวู้ฮู้รอดแล้วกู <laughs> พลังหมดหลอด เกือบไปแล้วมึง ถึงว่าแม่งวางกระเป๋าพยาบาลให้กูเยอะจังเพราะกูต้องบวกเยอะนี่เอง อะไรเนี่ย พ่อขึ้นต่ำบล็อกไม่ได้อีกไอสัตว์นี่แน่ พ่อมึงเหรอมามามา มาบล็อก กูรู้แกวแล้วไอสัตว์ กูรู้แล้วอุ้ยเยอะจังวะเอามาตีกันเองไอควายโง่โง่นะมึงเนี่ย มีก็วะมีก็ หมดยังวะหมดแล้วเนาะโอเค กลับไปเอายาก่อน เย่ thank you ขอบคุณที่วางไว้ให้ ไม่ว่ามึงจะเป็นใครก็ไอเฮียนี่ตายยังเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยซามูไรไอสัตว์ซามูไรโอ้โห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  อะไรมึงเนี่ย บล็อกซามูไรเหรอไอสัตว์ เอาอะไรอะไอสัตว์ซามูไร ซามูไรเบอร์เกอร์นี่นะมึง กลับแมคโดนัลล์ไปเลยไอสัตว์ เอ้ยมีตีลังกาไอลังกาควยอะไรอะ บล็อกอืมกระจอกไอสัตว์มาดิ มาดิไอสัตว์ สวะ เอาดาบเอาไม้ของมันแต่งตัวเหมือนซามูไรแต่เสือกไม่ใช้ดาบนะครับ ใช้ท่อนเหล็กกากๆ โอ้ยเฮียเอาไงดี ถ้าไปอีกจะโดนซามูไรอีกไหมเนี่ย เออไปเลยลุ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 ย ขอบคุณที่วางยาไว้ให้กู <laughs> ไม่งั้นกูตายแน่นอน โอเคนะไปทางนี้เนาะ มันมีกี่ตัววะนะไอ้ซามูไรเฮียนั่นน่ะ กูฟาดน็อกไปตัวนึงละ มึงมึงไอ้หัวรังผึ้ง ไอ้หัวรังผึ้งไอ้สัตว์มาดิ ตัวเดียวเนาะตัวเดียวเนาะ โอ้โหโอ้ยโอ้ยสู้ไอ้สัตว์ นั่นแน่อะไรอะไร โอ้ยโดนโดนไอ้สัตว์บล็อกได้ล่อมัน นี่แน่กูไวกว่าโอ้ยสองตัวสองตัว เอาตีกันเองเออดีเอาเลยเอาเลยตีกันเองเลย เออดีดีตีกันเองตีกันเอง โอ้ยโดนยังจะโดนอีกโอ้โหโหโหไอสัตว์ ไอสัตว์บล็อกเอาตีกันเองเออดีดี กูจะตายแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย ถึงก็นั่งเลยเหรอ กูว่าเอาไม้ติดไฟดีกว่าวะ ไม่งั้นมองยาก แม่งโหดจริง ด่านนี้แม่งยากเว้ยบวกทั้งด่านเลยเว้ย เข้าแสงสว่างก่อนดีกว่า เพราะกรูจะตายแล้วเนี่ย เหลือครึ่งหลอดเท่านั้นไม่ถึงครึ่งด้วย ไอสัตว์ซามูไร ซามูไรยังไม่ตายกวะไม่เอานะ เฮ้ยปืนปืนไอสัตว์แม่งมีปืน แอบแอบแอบ สองตัว มันไปไหนแล้ววะ มันหันหลังมันหันหลัง เดี๋ยวกูจะเข้าไปตะปบเหยื่อ เอ้ยกูมีปืนบ้างแล้วไอสัตว์มาดิฮ่าฮ่า มึงคิดว่ามึงมีปืนคนเดียวเหรอฮะ มีสองตัววะ กู ยิง ยิงเข้าไป ไอสัตว์สวะ เหลือสี่นัดเว้ย ฮ่าฮ่า อันนี้มีกี่นัด อันไหนเยอะกว่า มีเก้าเนี่ย โอเค เยี่ยมเลย อันนี้มีสิบป่ะ ดูสิ มีเก้านัดเหมือนกัน กระบอกที่มีเก้านัดย่อมเจ๋งกว่าอยู่แล้ว เอาไปด้วย อืม ไปไปมีปืนละ สบายแล้วกู เฮ้ยหวัดดี ไอหัวรังผึ้ง นี่ไม่ใช่บีบีกันนะเว้ย มึงช่วยตายด้วย โอเค เยี่ยม ตอนนี้เหลือหกนัดนะครับ ใช่ไหม ถูกต้อง นับในใจ นับในใจ เปิดประตูไม่ได้ นกเน่า เอ้ย ซามูไร ซามูไร ยังไม่หมดอีกเว้ย ปล่อยมันวิ่งไป ปล่อยวิ่งไปก่อน ช่างหัวมัน มีความสุขก็ทำไป ไอหัวรังผึ้งอีกแล้ว มามึงมาดิ ไอสัตว์ ว้าย เข้ามาไม่ได้ ไอควายกาก โอ้โห สองตัว ไอหัวรังผึ้ง มึงมา ไอสัตว์ มึงมา มีอีกป่ะ หัวรังผึ้ง มาอีกป่ะ มาละ แม่งตาม โอ้โห เยอะด้วย เย็ด หืม มึง ไอสัตว์ มึงจะตายหรือไม่ อืม เฮ้ย ลูกมด ไอ้เหี้ยโดนละ ชิบหายเอ้ย ลูกหมด ลูกหมด ขี้เกียจวิ่งกลับไปเอาอ่ะ ช่างแม่ง สู้งี้แหละ บวกดิ บวกเลย บวกเลย บวกสดสด ซามูไรอีกตัวหนึ่ง อืม เอาฟาดกันเอง ไอ้ควายโง่โง่ เออ ดี เอามันเลย เอามันเลย เออ ดีดีเอ้ย เอ้ย ซามูไรยืนต่อแถว เอ้ย เฮีย เฮีย เอ้ย มังหลัง มังหลัง ไอ้สัตว์ มาไงวะ มาแล้ว โอ้โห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  โหดสัตว์ครับ โหดสัตว์ เออ ฟาดเลย ฟาดเลย เอ้ย เออ ดีดี เอาเลย เอาเลย เออ เยี่ยม ฟาด บล็อก ไม่ทัน ไอ้สัตว์ ไอ้วะ ไอ้วะ โอ้ย เฮียนี่ เฮียแม่งไหวเว้ย เออ ฟาดเลย ฟาดเลย ดีดี อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว โอ้ย กูจะโดนแล้ว ไอ้สัตว์ ล่วง บล็อกได้ มึง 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 ไอ้สัตว์ ตายยากเกิน ตายได้แล้ว ตาย ไอ้สัตว์ โอ้ย เฮีย เหนื่อยชิบหาย กลับ วิ่งกลับดีกว่าครับ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เดี๋ยวเสร็จมัน กลับไปเอาพยาบาลที่เหลืออยู่ดีกว่า นี่ไง เยี่ยม ไอ้เชี่ยปืนก็มี โอ้ ไม่เก็บแต่แรก กูไม่รู้จักดูเลย โอเค มียี่สิบนัด เยี่ยมมาก ใครมันช่างเอามาวางไว้ กูก็เอาไม้ฟาดอยู่นั่นแหละ โอ้ ปืนมียิงยัดหน้าแม่งก็จบละ ขอบ่นนิดนึงครับ โทษที <coughs> บ่นในความสับเพร่าของตัวเอง โอเค เราไปของเราต่อ ค่อยๆเดิน เพราะแถบความเหนื่อยแม่งขึ้นช้ามาก โอเค ไปต่อเรื่อยๆ น่าจะเข้าไปในบ้านนี้ ใช่ปะวะ น่าจะเป็นอย่างนั้น โอเค ทางนี้แหละ อะไรเนี่ย แท่งเหล็ก ไปวิ่งเลย อะไรเนี่ย นกเน่า มันให้กูเก็บไม้ทำไม โอ้โห เยอะเลย มีพยาบาลให้กูด้วย เย่ แต่กูเต็มแล้ว นี่มันที่ไหนวะเฮ้ย เปิดประตู เฮ้ย หวัดดีซามูไร มาบวกกันหน่อยไหมไอ้สัตว์ โย่ what's up เอ้ย เอ้ย ฟาดเข้าไป ฟาดเข้าไป เฮ้ย นั่นไงแม่งมาจริงไอ้สัตว์ โอ้ย เอาแล้ว เอาแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ย เอ้ย พ่อมึงเหรอฮะ พ่อมึงเหรอบล็อกได้ นี่แน่ เฮ้ยเฮ้ยไม่โดน ไม่โดน ไม่โดน บล็อกได้ ฟาดแม่ง <laughs> อะไรครับหัวรังผึ้ง ไอสัตว์ บล็อก ไม่โดน โอ้ย โดน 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 กูโดน เอาหนีอีกหนี ไอตะวะเอ้ย มาดิ ไปไหนแล้ววะ ไอหัวรังผึ้ง แอบ แอบ พ่องเป็นนางอายเหรอ ไอสัตว์ โอ้โห ฟาดใหญ่นะมึง ฟาดใหญ่นะมึง มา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 อีก มาอีก เอ้ย สัตว์ บล็อก อืม เฮ้ย มีอีกตัวหนึ่ง มีอีกตัวหนึ่ง นั่นไง นั่นไง โอ้ย เฮ้ย ขวาน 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 อยากได้ขวาน กูอยากได้ขวานจังเลย ง้างนาน ง้างนานแต่ได้ผลนะครับ มามามา Come on motherfucker ไหนใครวอนอีก ใครวอนอีก ไอสัตว์ มาดิ แอบ แอบ มาองมาแอบ โอ้ย บล็อก บล็อกไม่ทัน กูว่าแป๊บเหล็กดีสุด แป๊บเหล็กดีสุด มาแล้ว มาแล้ว ไอสัตว์ บล็อก ฟาด ไม่โดน นี่นะมึง เออ ตีกัน ตีกันเลย โอ้โห เยอะ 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 เออ ให้มันตีกัน ให้มันตีกัน อืม อืม มาดิ มาดิ ไอสัตว์ อืม มีปะ ไม่โดนเว้ย ไม่โดนเว้ย ไอตัวหนึ่งแอบอยู่ ไอตัวหนึ่งแอบอยู่ เอ้ย บล็อก ไอหัวรังผึ้ง บล็อก ไอสัตว์ ตาย ตายดิ นี่ เอา เอาไม้ฟาดหน้าแม่ง มาเลย มาเลย เออ อืม ฟาด โอ้ยเหี้ยเกะกะว่ะ เปลี่ยน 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 เปลี่ยนอาวุธ เปลี่ยนอาวุธ ไม้ดีกว่า ไม้ดีกว่า อืม เสยเหรอ เสยเหรอ ไอสัตว์ ไอหัวรังผึ้ง ตาย ตาย อื้อหือ อัด อัดลงเป็นกองๆเลย ยิ่งกว่าจาพนม อุ้ย เหี้ยซามูไร โอ้โห โอ้โห ไอสัตว์ ตัวโหดตัวโหด นี่มันโคตรพ่อซามูไรเลยเนี่ย ซามูไรที่ไม่ใช้ดาบนะครับ โอ้ยเฮียเฮียโอ้โหมีลำมีลำมวยจีน นี่แน่ไอสัตว์แดกยาแป๊บแดกยาแป๊บเอ้ย เอ้ยแดกยาแป๊บไอสัตว์เอ้ยขอเวลาแป๊บไอเฮีย เอ้ย เอ้ยมึงเดี๋ยวดิไอสัตว์เอ้ย แน่แน่แน่ คุย อืมโอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วโอ้ยเฮียหนีก่อนหนีก่อน แดกยาก่อนไอสัตว์ รอดแล้วโว้ย รอดแล้วโว้ย <laughs> ไม่เมื่อกี้กูแดกมาได้โอ้ยเฮียมีสไลด์สไลด์พ่อมึง สไลด์หนอนสไลด์หนอนมานี่เลยไอสัตว์ ไหนไงไหนไหนไหน กูจับยังไงเนี่ย ฟาดแม่งเลยกันเฮียแม่งแกล้งตายนี่วะนึกว่ามันให้กูจับ หลอกให้กูตายใจเหรอ มานี่เลย ตื่น จับมันขึ้นมาโอ้ย กูดึงอะไรออกมาวะ ถึงกับปวดหัวเลยเหรอ What the fuck ยังไม่จบอีก เอาเฮียโดดหนีโดดหนีไปแล้วโดดหนีไปแล้ว มึงไม่จบกับกูง่ายๆไอ้สัตว์ อือหือมีฟาด มีฟาดนะมึง มีวะมีวะ มาได้เวลาบวกตัวตัวไอสัตว์มาตัวตัวเลยตัวตัวเลยมา เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยแม่งเอาละ ฟาดเข้าไปฟาดเข้าไป ฟาดเข้าไปอืม สู้สู้สู้ไว้ สู้อะฮะไอสัตว์ สัตว์ ตาย ตายสิวะ ตายสิวะโอ้โหเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ โอ้โหมีตีลังกามีม้วนมีม้วนไอสัตว์อืมมาดิมาดิ อืมมามามา ตายยังตายยัง ข่าวนี้ละเสร็จกู ฮึม ดึงแม่งออก <laughs> ทีนี้มึงจะตายได้ยังฮะอึดเหลือเกิน โอ้ยทำไมกูปวดหัวซะเองล่ะเนี่ย What the fuck โอ้ shit จอขาวดำ อืม ยังไงยังไง use health kit เอ้ย กูจะกินยากูจะกินยา โอเคมาลุยไอสัตว์ เออ ไม้กูมันสั้นนะไอสัตว์อ๋อนั่นน่ะมีธงมีแท้งพ่อมันเจไดเหรอฮะคุยเลยอันนั่นแน่ อันแน่อันแน่ เอาอีกเปล่าฮะ บล็อกได้ฟาดหน้ามัน แอบ โหดซะด้วยโหดซะด้วยเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งบล็อกแม่งบล็อกนั่นน่ะกูก็บล็อกได้ไอ้สัตว์นี่ ตาย ตายไหมบล็อกได้หวดเข้าไป แม่งอึดชิบหาย ไหนมีมีหยอกมีหยอกไอ้สัตว์หยอกพ่อมึงกูเพื่อนเล่นมึงเหรอฮะ ไอ้สัตว์ ตายได้แล้ว ดื้อเกิน อือดื้อเหลือเกินนะมึง อืม ตายได้ยังตายได้ยัง มึงมานี่ ฉีกฉีกหน้าแม่งเปิดออกมา เออดึงออกไปเลย นี่ดึงจมูกฮ่าฮ่าไม่ต้องหายใจ ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้โหอะไรวะเนี่ยโหดสัตว์โหดสัตว์จริงๆบีบคอบีบคอเออ เย็ดเค อย่างโหด ตายมึงเรียบร้อย เสร็จโจร ฮ่าฮ่า แล้วกูอยู่ในนั้นด้วยกูจะไฟไหม้ตายไหมเนี่ย อ่าโอเครอดออกมานะครับอีธานโทมัส
Malcolm!
มาช่วยมาคอมละ อืมแม่งเลือดเต็มตัวเลย
Malcolm!
มาคอม มาคอมมาช่วยนะครับ แม่งหักกันไปหักกันมา ตกลงใครแม่งพวกใครวะ อะไรเนี่ย ตำรวจเหรอ ตำรวจจับชัวร์ อ้าว มาคอมจับได้นะครับเยี่ยมเลย
I can never go back, can I?
กูกลับไปไม่ได้ใช่ไหม
No,
ไม
not to the Bureau,
่ กลับไปเป็นตำรวจไม่ ได้แล้ว
not to your old life.
กลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมๆไม่ได้แล้ว
Thomas,
โทมัส
you have looked into the face of hate,
มึงมองเข้าไป ที่ใบหน้าของความเกลียดชัง
the visage of evil.
และปีศาจ
Know that hate is in your soul, too.
ความเกลียดชังอยู่ในวิญญาณของ มึง
It is, sadly, everywhere.
มันน่าเศร้านัก ทุกที่ ทุกหนแห่ง
Mastering one's fear and controlling one's hatred is perhaps the most difficult thing one can do.
อืมความเกลียดชังเป็นสิ่งที่ยากที่จะควบคุม
Well, at least it's over. It's dead, and the killings will stop.
ความตายการฆ่าจะไม่หยุดยั้ง มันจะต่อไปเรื่อยๆอะไรเนี่ย
Stop the car.
หยุดรถเดี๋ยวนี้
No, no, you still don't understand.
ไม่มึงไม่เข้าใจ
He's done unspeakable things, even though those he killed were killers themselves.
มันทำในสิ่งที่เราไม่ สามารถพูดได้
But he isn't
มันอาจจะเป็นฆาตกรแต่
responsible.
มันไม่ได้มีความรับ ผิดชอบ
He's not in his right mind. He's...
มันไม่ได้ตั้งใจ
Stop the goddamn car now!
จอดรถเดี๋ยวนี้ อืมตาสีฟ้าซะด้วย จอด จอดไหมจอดเออว่านอนสอนง่ายอย่างนี้ ค่อยยังชั่วหน่อย เอาไอเวรตะไลนี่ ไปกระทืบสิ
Open the trunk.
เปิดท้าย ฮ่าฮ่ามึงโดนกระทืบแน่ไอสัตว์ ปืนโทมัสอย่า
Thomas, don't! He was a good boy.
มันเป็นเด็กดี
We were all good people.
เราเป็นคนดีทั้งหมด
We were able to fight it back, most of us.
เราสู้กลับคืนไปได้
My nephew was not as strong. He fell victim and destroyed so many things.
หลานกูไม่ เกี่ยว เขาทำลายทุกสิ่ง ทุกอย่าง
We fought to save him. I, I, I must continue to do so.
ฆ่าไป หลายเหยื่อเลย เราพยายามจะช่วยเขา
I don't care whether the sick fuck is in his right mind or not.
กูไม่เชื่อว่าไอเวรนี่มันจะ ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ
Think of what you are doing!
มึงคิดสิว่ามึงกำลังทำอะไรอยู่
Both of you have a chance for redemption.
มึงทั้งคู่มีโอกาสนะ
Redemption! Listen, old man, you used me just like he did.
ล้างบาป เนี่ยนะฟังกูนะไอ้แก่ มึงใช้กูเหมือนที่มันใช้กู
You, you used me to save your precious nephew, a, a serial killer.
มึงใช้มันเพื่อที่จะ
You're, you're no better than he is.
ช่วยฆาตกรต่อ เนื่อง มึงก็ไม่ต่างอะไรจากมันเอา เอาจนได้ เอาจนได้ โอ้โห เฮ้ย อะไรเนี่ย ซามูไรแม่งมีหลายตัวนี่เองนะครับ เป็นจิตใจของโทมัสเหรอ สรุปแล้วใครเป็นฆาตกรวะ How does it end with compassion or revenge เป็นกูอะยิงแม่งเลย อ้าว ยิงตัวตาย ไอ้เหี้ยนั่นยิงตัวตายนะครับ เออ ดีแล้ว สมควร <laughs> ข้อหาทำให้กูเหนื่อย อ่า โทมัสรอดแล้ว เยี่ยม นิ้วขาดไปข้าง นิ้วด้วนเลย <laughs> เป็นไงบ้างโทมัส
You really know how to impress a lady, Thomas.
มึงเข้าใจประ
Around here, people keep to themselves.
ประทับใจผู้หญิงนะ อืม
Why the lay low routine?
ทำไมต้องแอบ ด้วย
I've been cleared of the murders, but my suspension has got me thinking. I guess I just,
อ๋อกูรอดจาก คดีถูกใส่ความแล้ว
I don't know who to trust anymore.
กูไม่รู้จะควรจะ เชื่อใจใครได้บ้างอะนะ
Yeah, tough break.
อืม
Man, you look like crap.
แม่เธอดู แย่มาก
Yeah, I've been better. You said you found something interesting?
เออเคยดีกว่า นี้ มึงบอกว่าเจออะไรเจ๋งๆไม่ใช่เหรอ
Yes, very odd.
ใช่ แปลกมาก เลย
A cult seems to be behind all this. We can tie them to the deaths of the serial killers investigated by your department.
เหมือนมัน เป็นแบบ serial killer
A cult? The man responsible was Leland Van Horn.
a cult อะไรวะ ลีแลนแวนฮอน เป็นคนที่ รับผิดชอบเรื่องพวกนี้
Yes, I know. He manipulated both you and us, but where is he?
ไม่ใช่ พวกกลุ่ม ลัทธิ
We have no Leland Van Horn in custody.
เราไม่มีลีแลนแวนฮอนที่ถูกจับ
He... <sighs> Look,
ฮะ
I explained all of this in my deposition to the Bureau.
อะไรวะ กูอธิบายไปหมดแล้วทั้งหมด
But a lot of unanswered questions remain, Thomas,
แต่มี คำถามที่ยังไม่ได้
which brings me to why I'm here.
ตอบอีกหลายคำถามเลย เป็นเหตุผลที่กู อยู่ที่นี่
Maybe we could make better sense of all this if more were found, but
น่าจะมีอะไรที่มันตอบคำถามได้ดีกว่านี้แต่มึงทำดีที่สุดแล้วล่ะเอาละ
<sighs> I guess you did your best. <sighs> Anyway, the results suggest Leland may not have been working alone.
ผล ออกมาก็คือ ลีแลนไม่ได้ทำงานคนเดียว
Do you know anything about this?
รู้ เรื่องอะไรเกี่ยวกับพวกนี้ไหม
Who these people are?
ว่าคนพวกนี้เป็นใคร
Are you affiliated with them in any way?
มึงเกี่ยวกับพวกมันหรือเปล่า
Rosa, can I trust you?
โรซากูกูเชื่อมึงได้ไหม อ้าว แม่งหลอกไปหลอกมา โทมัสไม่อยากเชื่อใครละ I'm wired กูถูก จับตามอง อยู่
Of course you can trust me, Thomas.
กูโดนใช้แน่นอน
We've been through a lot together.
ใช้เชื่อได้ เราผ่านมาด้วยกันเยอะ เอาแต่โรซ่าส่งซิกด้วยการเขียนนะ ครับ
Look, I have no idea what any of it means.
ว่ากูถูก ชักใยอยู่ กูไม่รู้หรอก
Something weird, something unexplainable happened during my investigation, but truthfully,
มีบางอย่างประหลาดประหลาดเกิดขึ้นระหว่างกูสืบสวน
the questions you ask, I, I just, I can't answer.
คดี ข้อเท็จจริงก็คือ
I'm sorry, Rosa.
กูตอบไม่ได้ โทษที โรซ่า
I'm sorry too, Thomas. I really am.
โทษที อืม ไม่เป็นไร โทษที โทษที
Take care of yourself.
ดูแลตัวเองด้วยนะ I'm wired นะครับ มันเขียนไว้ว่า เออ ฉันก็ถูกชักใยเหมือนกัน เขียนใส่กระดาษ พูดออกมาไม่ได้ อาจจะถูกดักฟัง โรซ่าก็ยังช่วยโทมัสอยู่วันยังค่ำ อะไรเนี่ย กูต้องบังคับป่ะ อ๋อ ไม่ต้องนะครับ cutscene นี่ฉากจบเหรอ ตกลงโทมัสเป็นฆาตกรด้วยหรือเปล่าเนี่ย อ้วกอีก อือหือ อือหือ อ้วกทีอ่างเหลืองเลย มึงอ้วกได้ hardcore มา เอ้ยเฮียซามูไร ซามูไร โอ้โห มาข้างหลังละ กูว่ามันอยู่ในจิตใจของโทมัส นั่นไงกูว่าแล้ว โอ้ อุ้ยหลอนจังเลย ลืมตกใจอ่ะเฮ้ย จบยังวะ continue game The Condemned Team เย้ เล่นจบแล้วเว้ย วู้ <laughs> หวังว่าทุกคนจะสนุกกับเนื้อเรื่องนะครับ Condemned คดีฆาตกร หักหลังกันไป หักหลังกันมานะครับ ตลบหลังไปเรื่อย สนุกดี ภาพไม่สวยแต่เร้าใจ